สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเกม Cookie Run Oven Break นะครับ ก็ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวสมบัติใหม่นะครับพอดี <laughs> เพิ่งได้มานะครับ ก็เลยมาทำคลิปเลยแล้วกันเนาะนะครับ ก็คือสมบัติ Legendary ชิ้นใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่า ตะเกียงแห่งฝันนิรันดรนะครับ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวกัน ซึ่ง อ่าเดี๋ยวเราจะไปอัปเกรดก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเอาให้ อ่าเลเวลเต็มไปเลยเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็เลเวลจะ max อยู่ที่เลเวลสิบสองนะครับ ก็เหมือนเช่นเคยเนาะสมบัติก็จะเลเวล max อยู่ที่เลเวลสิบสองนะครับ อ่ะ ไม่ให้เป็นอันเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มอัปเกรดกันเลย อ่าผมมี point สะสมอยู่ครับ เป็น point สมบัติ point อะครับ ผมมีอยู่ห้าหมื่น point ก็ถ้าแลกเนี่ย อ่า ผมแลกได้ถึงเลเวลเจ็ดนะครับ งั้นก็แลกไปเลย อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปอัปเกรดก่อนนะฮะ ที่ผมที่ผมสะสมแล้วก็ดอง point ไว้เนี่ย เพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยครับ คือเดี๋ยวอนาคตอ่ะก็ต้องมีสมบัติ Legendary ชิ้นใหม่มาอยู่แล้วอ่ะเนาะ ก็คือ ผมก็เก็บ point เอามาแลกสมบัติ Legendary ชิ้นต่อไปอะครับ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดเพิ่มนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดจากตรงนี้แล้วกันเนาะ เป็นสุ่มสมบัติแบบธรรมดานะ ไม่ใช่แบบพิเศษนะ แบบพิเศษนี่ผมจะเก็บเอาไว้เปิดตอนสมบัติชิ้นใหม่มาครับ ที่เป็นสมบัติระดับ epic อะนะครับ ก็คือจะสุ่มแบบสมบัติสุ่มสมบัติแบบธรรมดาแล้วกัน มันก็มีโอกาสออกนะ ถ้าแบบ ถ้าดวง <laughs> ถ้าดวงดีจริงอะมีโอกาส มีโอกาสออกอยู่นะสำหรับตัว Legendary เนี่ยครับ เออ เดี๋ยวเรามาเปิดจากตรงนี้ก่อนนะฮะ ผมมีอยู่สามร้อย ผมมีตั๋วอยู่สามร้อยกว่าใบ ผมใช้สัก สองร้อยดิ จะดูว่า ในสองร้อยเนี้ยจะออกสักชิ้นหรือเปล่า <laughs> นะฮะ อ่ะ ไปครับ มาดูดิว่าออกสักชิ้นไหม แต่โอกาสออกนี่ยากนะ โอกาสออกยาก นี่ Legendary ออกชิ้นหนึ่งแล้ว แต่เป็นชิ้น อ่า แต่เป็นชิ้นที่ผมมีอยู่แล้วอ่ะ ไม่ออกชิ้นใหม่ โอเค เหมือนจะไม่ได้ครับ งั้นก็เดี๋ยวเรามาเปิด แบบสิบบวกหนึ่งครั้งมั่ง ถ้าเปิดไม่เจอไม่เป็นไรครับ เพราะว่ายังไงเป้าหมายอ่ะ ผมต้องใช้เพชรอยู่แล้วครับ ก็คือนำเพชรไปเป็น point นะครับ แล้วก็แล้วก็เดี๋ยวเราไปแลกจาก point เอานะฮะ อ่ะ ถึงเวลาใช้เพชรละ ออกสักชิ้นก็ยังดีนะ <laughs> อย่างน้อยก็จะได้ประหยัดไปได้นิดนึง ถ้าถ้าออกสักชิ้นหนึ่ง โอเค ตอนนี้มีอยู่หมื่นสาม ตอนนี้ยังไม่พอ rate rate ในการแลกสมบัติ legend นะครับ ก็คือ แปดพัน point ต่อหนึ่งชิ้นนะฮะ อ่า rate ในการแลก เปิดไปเรื่อยๆครับ อ่า สองหมื่นหก ตอนนี้เลเวล เลเวลเก้านะครับ ยังไม่ถึง ยังไม่ถึง โอเค ขอก่อน หมื่นเก้า หมื่นเก้า point ตอนนี้เลเวลสิบละ เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนเห็น legend ออกชิ้นหนึ่งนะ แต่รู้สึกว่าจะไม่ใช่สมบัติใหม่ เมื่อกี้ เมื่อกี้ไม่ได้มองครับ อ่า สองหมื่นสี่ โอเค ขาดอีก point หนึ่ง เลเวลเต็มละ ตอนนี้ผมต้องการ point อีก แปดพันนะฮะ โอเค แปดพันยังเอ่ย โอเค แปดพันพอดี อ่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ ต่อไปก็ไปอัปเกรด อ่ะ ถ้าอัพเลเวล max เลยนะครับ ก็คือความสามารถระยะ cool time เรียก จินนี่พูดในตะเกียง ห้าสิบสี่จุดห้า วินะครับ ใช้ความสามารถหลังเรียกจินนี่ทุกๆสิบวิ อ่า เยลลี่จินนี่ สองแสนห้าหมื่นคะแนน เหรียญจินนี่ หนึ่งแสนคะแนน ตาสัญลักษณ์จินนี่ สองล้านห้าแสนคะแนน เหรียญที่ได้รับจากเหรียญจินนี่ อ่า บวกสิบเหรียญ คะแนน เยลลี่อัญมณีจินนี่นะครับ สองล้านห้าแสนคะแนน เหรียญจินนี่สายลุง หนึ่งล้านคะแนน เหรียญที่ได้รับจากเหรียญจินนี่สายลุงบวกหนึ่งแสนเหรียญนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปลอง เดี๋ยวลองเล่นกันดูเนาะสำหรับสมบัติใหม่ อ่า เดี๋ยวไปลองกันที่ land land เก่าๆแล้วนะครับ เอาเป็น land land สามแล้วกัน เอาเป็นรถพลิกดีกว่า อ่า ถอดสมบัติออกให้หมดนะฮะ เหลือเอาไว้แค่ตัวชิ้นเดียวนะฮะ ก็คือสมบัติ อ่า สมบัติตัวตะเกียง อ่ะ ไปลองดูครับ อ่า นี่ครับ ก็จะรอเวลา cool time นะครับ เนี่ยครับ มันจะมีขีดขีดนับเวลา cool time เนี่ยครับ ถ้าขีดเนี้ยเต็มเต็มเมื่อไหร่ก็คือสมบัติก็จะ อ่า แสดงความสามารถนะฮะ อ่า ใกล้เต็มละ เต็มแล้วมาดู อ๋อ ก็จะมีตะเกียงออกมา แล้วก็ โอ้ อย่างนี้เลยครับ โอ้ มีเหรียญออกมา แล้วหลังจากนั้นก็ ระยะเวลา cool time ก็จะ อ่า เป็นสิบกว่าวิใช่ปะ เพราะว่าตอนรอ รอครั้งแรกอะระยะเวลา cool time ประมาณ ห้าสิบกว่าวิเนาะ จากที่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวต้องกลับไปอ่านใหม่ เมื่อกี้ก็ตามความสามารถคือเนี่ยครับ ก็จะมี อ่า เหรียญ มีเหรียญมาให้นะฮะ พอครบระยะเวลา cool time นี่ครับ มีโยนเหรียญมาให้ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับความสามารถของสมบัติ อ่า ใหม่นะครับ สมบัติ Legendary ชิ้นล่าสุด อ่ะ เดี๋ยวขอไปอ่านใหม่เนาะ เมื่อกี้ว่าต้องรอระยะ cool time เท่าไหร่เนาะ ก็คือระยะเวลา cool time เรียกจินนี่พูดในตะเกียงนะครับ ก็คือ รอครั้งแรกเนี่ย ก็คือประมาณ ห้าสิบสี่จุดห้า วิเนาะนะครับ ก็ประมาณ เกือบนาทีหนึ่งนะฮะ ห้าสิบสี่ วิ อ่า แล้วหลังจากนั้นน่ะ ครั้งต่อๆไปก็คือ ทุกๆสิบวินาทีนะครับ สำหรับระยะเวลา cool time อ่า รอครั้งแรก รอ ห้าสิบสี่จุดห้า วิ แล้วก็ครั้งต่อไปคือทุกๆสิบวินาทีนะครับ ประมาณนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นการเพิ่มคะแนนเนาะนะครับ ก็คือเหรียญมันจะมีหลายประเภทเนาะ มี เยลลี่จินนี่ เหรียญจินนี่เนี่ยครับ ตาสัญลักษณ์ อ่า ประมาณนี้ครับ โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าก็แล้วกันเนาะนะครับ โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีครับ